ให้สัญญาณเกมเริ่มครับ เป็นบุรีรัมย์ครับที่เป็นฝ่ายได้เขี่ยบอลก่อน ทาง คานูแล้วก็โอ้โหเสาไกลมาอีกครั้งนึงครับเป็นทางซิกหาดนี่แหละครับโอ้โห
นาทีเศษๆครับโอกาสของบุรีรัมย์นี้2ครั้งติดแล้วนะครับ คานูครับแตะไปหลุดไปทางซ้ายแล้วโอ้โหซิกหาดได้ลองยิงครับ
ตามช่องขึ้นมางัดโด่งอีกทีหนึ่งไอเดียดีครับบรูโน่โมเรล่าพิงแล้วพลิกยิงติดเซฟโอ้โหยังช่วยเคลียร์มาจากหน้าปากประตูได้กามาร่า
งัดข้ามแล้วได้ลองยิงด้วยซ้ายครับแล้วติดนิดนึงครับ โอ้โหยังดีครับคือมันลอดขามาก็จริงแต่มันยัง
ติดขานะครับ
ติดขาทางด้านของสลาวุธอยู่นะครับ
ชวัตยอดอีกทีหนึ่ง กามาร่ามงสกัดเอ้ามายังเคลียร์กันไม่ขาดครับโชว์ไปมงย้อนกลับไปก็เจอบุรีรัมย์สอยไปลูกนี้เรียบร้อยครับเอาจนได้ แล้วก็เป็นประตูแรกในสีเสื้อบุรีรัมย์อย่างเป็นทางการครับของบรูโน่โบเรล่า ไปมีส่วนผิดพลาดกันด้วยนะครับเกมรับของจันทบุรีโชว์ดันไปหม่งย้อนกลับมาใหม่เดี๋ยวดูเนี่ยครับ
นี่ครับมงเคลียร์ออกไปแล้วครับแล้วไปโดนโชว์กลับมา โอ้สอดขึ้นมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับบรูโน่เมเรล่าครับมงหยอดเข้าไปง่ายๆเลย 1-0 ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ
แต่ว่าลุ้นจังหวะนี้ของคานูนะครับไปปั๊มบอลกลับมาได้แล้วซิกหาดหยอดลูกนี้ย้อนไปหมดเลยเติมมาช้าไปหน่อยนะครับก็เลยยิงไม่อ้าวเข้าบอลผิดจังหวะโอ้โหเสร็จครับ เต็มเต็ม ตั้งใจจะเล่นที่บอลนั่นแหละครับแต่โดนฉกก่อน
ใช่ครับ เจตนาจะเคลียร์บอลแต่ว่า
โอ้
นี่ครับทาง
เป็นไคโอนะครับ
ไคโอนะครับถึงก่อนครับนี่ครับ น่าเห็นใจเลยครับอารักษ์
ระหว่างง้างจะเตะบอลนะครับไคโอเร็วกว่า ไคโอเฟลิเป้ ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับหลอกสราวุธให้ไปทางหนึ่งก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับบุรีรัมย์ครับ
ดูครับยิง หลอกสายตาเลยครับแล้วก็พุ่งคนละทางด้วยครับ
บุรีรัมย์ต้องการหลายๆอย่างครับเรื่องของการปรับจูนทีมให้แข็งแกร่งแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องมาคู่กันด้วยคือเรื่อง ผลการแข่งขันและก็ความมั่นใจนะครับโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ไหลตามช่องครับชวัตทะลุขึ้นหน้าไปแล้วลูกนี้แต่งหลบเอ้ามาโดนเกี่ยวข้ามพุทธศิลป์ไม่เป่านะครับไม่เป่า
เอาละครับมาดูครับว่าชัดแค่ไหนแต่อ้อม เดี๋ยวดูเหลี่ยมวิ่งของผู้ตัดสินแต่แล้ว เดี๋ยวเจ้าตัวก็ไม่ได้โวยวายอะไรนะครับทางอานนท์
จากศิวลักษณ์แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกเลยครับฟุตบอล Chang FA Cup รอบ 32 ทีม กลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับฟุตบอล Chang FA Cup รอบ 32 ทีมสุดท้าย คานู ทำชิ่งอยู่หน้ากรอบเขตโทษ ขยับเข้ามาที่ สุภโชคเอาบอลฉลับไปขวาสุดเลยครับไคโอแตะย้อนมายังติดอารักษ์นิดนึงตามซ้ำไปทีเดียวโก้คลุกคลิกบอลอยู่ไหนเดียวโก้เอาโอ้โหจิ้มเข้าจนได้ นี่คือความเป็นเดียวโก้ของแท้เลยครับ
เดี๋ยวดูอีกทีครับค่อนข้างชุลมุนชุลเกเลยครับฉลับก็ไม่ล้ำครับย้อนกลับมาเคลียร์ไม่ดีแล้วดูครับดีโก้ดูแกบูครับ
ยังไงก็ติด โอ้โห ผู้เล่น3คนจันทบุรีเนี่ยครับเคลียร์จังหวะแรกอารักษ์กามาล่า แล้วก็มีขุบเข้ามาช่วยอีกคนหนึ่งเป็นทรงศักดิ์ ติดเดียวโก้ทั้ง3ครั้งนะครับ โอ้โหนี่เจ้าพ่อแห่งการปั๊มบอล
นี่ครับดู <laughs>
โอ้โหไม่น่าจะยัง
คือ
เอาบอล เข้าไปสู่ก้นตะข่ายจนได้ครับ ให้ย้อนมาเข้าซ้ายยิงอีกทีนะเอาบอลฉลับพื้นยังเซฟออกมาได้ครับ ให้บอลจังหวะเดียวขึ้นมาลูกนี้บูบ้าแรกกลัวอานนท์ฝากไปทางขวามีพื้นที่ไคโอปั่นลูกนี้ติดเซฟสราวุธเหมือนกัน
โชค
ตามช่องขึ้นมาลูกนี้ยิงตามน้ำเลยครับอารักษ์โอ้โหช่วงนี้มั่นเป้านะครับยิงให้ศิวรักษ์ต้องออกแรงเซฟตลอด
เติมขึ้นมาดีเลยครับอารักษ์
เอาเจ็บด้วยครับ
โอ้ก็ สองช็อตเต็มๆนะครับศิวรักษ์ดูตรงนี้ครับโชว์ไหลอ้อมให้อารักษ์วิ่งเติมขึ้นมาแล้วตวัดยิงเสาแรกครับ ตะปบไม่อยู่เหมือนกันครับเสียเป็นเตะมุม
ปล่อยให้มาเชียร์เข้าขวายิงลูกนี้ หักข้อเยอะไปหน่อย
คือดูแล้วเอามาเชียร์ลงมาเล่นตัวรุกนะครับแล้วถอยธนรัตน์ เชษฐาลงไปยืนกองหลังแทนครับ แล้วดูยิงของมาเชียร์ครับ
ไปยิงขวดน้ำซะอย่างนั้นนะครับ
นี่กะแบบ ดังเลยนะครับ
จริงก็มีสิทธิ์ส่งเล่นได้ หลุนลูกนี้ก่อนโชว์หลุดเข้ามาจับบอลลงไม่นิ่งแถว2ตามมายิงโดยมาเชียร์มาประเดิมเอาบอลเข้าสู่ตะข่ายคู่แข่ง
เดี๋ยวดูครับว่าล้ำเยอะหรือเปล่าโชว์โอ้โห
โอ้โห
ไม่ล้ำนะครับ แบบนี้ยังไงก็ไม่ล้ำครับ โอ้น่าเสียดายครับ
โอ้น่าเสียดายมากน่าเสียดาย
คือแต่แม้ว่าผู้เล่นบุรีรัมย์จะไปหยุดเล่นแล้วก็ตามนะครับ
เต็มที่เลยครับวันนี้ปฏิพัฒน์ครับลากขึ้นมาซ้ายลูกนี้ก็ออกหลังไปอีกควบมาเองจากกลางสนามเลยครับ
น่าสนใจครับ ทำได้ดีครับปฏิพันธ์
ข้างหน้ามีมาเชียร์วิ่งทำทางอยู่ ยังโยกไปเองปฏิพัฒน์ยิงยัดเสาแรกเลยแต่ว่ามือเหนียวจริงๆเหมือนกันนะครับศิวรักษ์รับไม่มีกระชอกเปลี่ยนแกนออกมาสวยมากครับ ลูกนี้มาถึงปฏิพัฒน์ ปฏิพัฒน์ โยกหนีอับดุลฮาฟิดเข้าซ้ายปฏิพัฒน์ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟอีกแล้วครับวันนี้ ได้ทำงานเยอะเหมือนกันครับศิวลักษณ์
นี่ก็หน้านิ้วชุดขมวดแล้วนะครับ <laughs> อยู่แล้วเพราะว่าดูครับไปปล่อยให้ปฏิพัฒน์ได้ยิงอีกแล้วครับนี่ครั้งที่3ของเจ้าตัวแล้วนะครับ โอ้โหแล้วลูกนี้เนี่ยใกล้สุดครับปฏิพัฒน์
คักนะครับกำลังจะเดินหน้า หรือว่าอยู่ในฟอร์มอีกครั้งด้วยกัน
เอ้า
เอ้าเข้าครับ
โอ้โห
โอ้โหนึกว่าไม่มีอะไรแต่เป็นประตูของอานนท์ครับ
ท้ายเกมแต่ดูเถอะครับดูสภาพเอาครับ คือวันนี้แกเซฟเยอะแล้วจริงๆครับ
เป็น มนุษย์โคลนไปแล้ว
ดูครับพลิกเข้ามาแล้วก็แตะยิงนอกเขตครับบอลมัน
โอ้ลื่นเข้าไปอีก
ใช่ครับ โอ้โห
ฉลับพื้นมาก่อนนะครับบอลเนี่ยมันก็เลยแบบ ส่ายแปลกๆนะครับทำให้สราวุธก็เสียจังหวะเสียท่าไปด้วย ลีกดิวิชั่น 2เดี๋ยวจะเล่นในบ้านนะครับเจอพีทีนครนายกเอ้า ลูกที่5ก็มาครับโอ้โห อานาวินจูจีน
ทั้งที่ก็เรียกว่าทำได้ดีมาพอสมควรตลอดเวลาครับสำหรับผู้เล่นของจันทบุรีครับดูครับพอบทจะได้ง่ายๆเลยครับเปิดมาแล้วชิติพัฒน์ขึ้นคนเดียวครับ น่าจะเป็น14มากกว่าครับ <laughs> ชิติพัฒน์นะครับ
หม่งเข้าลูกที่5กับทีมแล้วก็ หน้านิ่งมากเลยครับ <laughs> ไม่มีรอยยิ้ม หมดเวลาครับการแข่งขันฟุตบอล Chang FA Cup รอบ32ทีมสุดท้ายจันทบุรี FC ครับวันนี้แพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป0-5ครับ